จังสี่ได้แม่จังสมมาเบิ่งคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ขอเสียง ขอเสียงพัน ขอเสียงคนตดเหม็นหน่อยเร็ว บอกแล้วว่าอยากกินตำบักหุ่งเยอะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานเนื้อรายงานตัวครับพี่น้องครับพี่น้องทางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องกราบนมัสการพระคุณท่านที่กำลังอยู่ในกุฏนะครับผมเมื่อนี้ทางพี่น้องอำเภอคงมาให้กำลังใจอย่างอุ่นหนาฝาคังครับพี่น้องเคยมาอำเภอคงเธอหนึ่งอยู่บนตัวเกี่ยวมิวสิกนี่แต่สมัยตอกไม่ไม่ตอกไข่ไม่ไม่ ตอกไปตอกมากกันนี่ละพี่น้องเดี๋ยวทำนี่ละ จังไหนจังมาคนกำลังจะขึ้นเวทีจะมาหาตีกันยังแหมไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าตีกันฉันลาป่วย ถ้าพวกเจ้าไปซี่บอกฉันด้วยถึงฉันป่วยฉันก็จะลาไปนำหนา ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผมมือนี้บุญหลายสายเงาครับพี่น้องบุญใหญ่บ้านเฮาปีละเทือพี่น้องอย่าตีอย่าขากันเด้อฮักกันแพงกันพี่น้องคนไทยน้ำกันมีสำนีบ่ฮักกันจักสิไปฮักผู้ใดเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่ ตีกันบ่มวนช้ำเชิงกันดอกแน่แห่งประหลับเพื่อนแห่งบ่ช่วงนี้เพื่อนงดคำหยาบคายอยู่ขออภัยพี่น้องลืมตัว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรูปหล่อไหมแม่ รูปหล่อเป็นแต่ได้เมียน้ำเขาไหมแม่เอ๋ย เป็นแต่ได้เมียคนที่สองคนที่สามน้ำเขาไหมนี่ <laughs> มันไม่ได้หรอกมันปากประแดกชูมือไล่สดด่าคนชูมือไม่มีใครมากมันหรอก บิ๊กขอบคุณนะครับผมโคตรที่ขอบคุณนะครับมาท่าแปลงเขาก็หมอล่ำแต่เจ้ากระไดเฮ้ย ขอบคุณนะครับวันนี้ยาดมฟินแหงไม่ได้เอามาขายด้วยนะขออภัยด้วยยาดมมันหมดครับผมขายดีหลายก็เหมือนต้นน้องพี่น้อง ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆขอบคุณอีแม่สุขุสุขคนเมื่อนี้บุญหลายสายเงามางานบุญบ้านเฮ้าน้ำกันครับพี่น้องวัดบ้านกฐินนะพี่น้องเนาะวัดบ้านกฐินเฮ้าเมื่อนี้บุญใหญ่เฮ้านะครับผมปีละเทืองานบุญงานกุศลมาร่วมบุญน้ำกันพี่น้องได้ความวันได้ความซื่นแล้วก็ยังได้ความวันเอาก็ได้ความวันก็ได้หลายรอบแท้ ช่วงนี้สติมากปัญญาบ่เกิดพี่น้องเอ๋ยมาหาเงินหาคำได้ปัญหาเห็ดเด็กขึ้นมาแม่ผู้ละเศร้าเพื่อลอยเร็ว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  ยังสิละ ขอบพระคุณนะครับผมที่มากินมาทานน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้มาเศร้าหนึ่งไงขึ้นไปเศร้าล้านเด้อแม่เด้อขอบพระคุณนะครับผมด้านหลังเป็นยังไงเลิกตีกันหรือยังเนี่ย อย่าเป้าตีกันเด้อขออยากเล่นแห้งๆขออยากเล่นให้มันจบไปงานใดกับงานนั้น ร่างงานเล่นไปซ้อมเพลงกลับบ้านก็มีนะเพราะแล้วเราอยากสนุกอยากม่วนจอยนะครับผมให้อภัยกันเนาะเหยียบตีนกันนิดกันหน่อย อย่าเพิ่งฆ่ากันนะ ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับเอา อาจารย์นวัตีห้องบานีจวดก็